แม่ที่ให้นมลูกไม่จำเป็นนะคะ จะต้องปั๊มนมทุกคน ถ้าลูกสุขภาพดีสนับสนุนนะคะ ให้คุณแม่เอาลูกดูดนมจากเต้าของคุณแม่ นั่นคือเวที่ดีที่สุด ง่ายที่สุด ธรรมชาติที่สุด กระตุ้นน้ำนมแม่ได้มากที่สุดนั่น นะคะ เพื่อให้ลูกนะคะดูดกระตุ้นน้ำนมแม่ เพื่อให้นมแม่สร้างมาดี มาเยอะเพียงพอนะคะ ตามความต้องการของลูกคุณแม่เอง โอเคไหมคะเนาะช่วงแรกหลังคลอด โดยธรรมชาตินะคะ ช่วงแรกหลังคลอดน้ำนมของคุณแม่เองจะเริ่มจากการที่สร้างมาในปริมาณน้อยๆ วันที่หนึ่งวันที่สองในบางคนนมอาจจะยังไม่ได้ไหลออกมา เป็นเรื่องที่สามารถที่จะเจอได้ เพราะการที่เราอะค่ะเป็นคุณแม่หลังคลอด ฮอร์โมนมันมีการเปลี่ยนแปลงฟึบในทันทีทันใดในวันแรกวันที่สองนมอาจจะยังไม่มาไม่ต้องกังวลใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะต้องพยายามทำการบ้าน เอะอะเอะอะเอาลูกเข้าเต้า เอะอะเอะอะนะคะ บีบนมเอะอะปั๊มนม แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่กับลูกลูกสุขภาพดีนะคะ เน้นเอาลูกเข้าเต้าได้เลย เพราะปากลูกนะคะเนาะ ปากลูกนะคะ คือการที่ส่งคำสั่งออเดอร์นะคะ ไปที่เต้านมนะคะทำให้มีการสร้างแล้วก็ผลิตน้ำนมของคุณแม่ขึ้นมาตอนแรกคลอดนมเนี่ยมาน้อยโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เพราะว่าขนาดกระเพาะลูกอะเล็กจึงเดียว นี่ที่เคยเอาให้คุณแม่ดู วันที่หนึ่งหลังคลอดกระเพาะลูกเล็กเล็กมาก จุน้ำนมแม่นะคะ ได้ครั้งละประมาณห้าซีซี พอวันที่สามขนาดกระเพาะลูกก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น น้ำนมของคุณแม่นะคะ ก็จะมีการสร้างเพิ่มมากขึ้น วันที่สามหลังคลอดก็จะจุน้ำนมแม่นะคะเนาะกระเพาะเนี่ยจุน้ำนมแม่ได้ครั้งละประมาณ ยี่สิบห้าซีซีหรือเกือบหนึ่งออน และพอแม่นะคะทำการบ้านให้ลูกดูดเต้าดูดเต้าบ่อยๆ น้ำนมแม่ของคุณแม่ก็จะค่อยๆสร้างเพิ่มมากขึ้น จนประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบ ขนาดกระเพาะลูกก็จะขยายใหญ่เพิ่มมากขึ้น จนนมแม่นะคะมาดีมาเยอะมาฟูนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันหลังคลอด เห็นไหมคะ ในช่วงแรกหลังคลอด นมแม่ของคุณธีราพรขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ในช่วงแรกหลังคลอดนะคะ นมแม่ค่ะมาน้อยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ทีนี้ด้วยความที่น้ำนมแม่มาน้อยโดยธรรมชาติ ถ้าเรานะคะมาปั๊มนมเป็นยังไงคะเราจะเครียด เพราะว่าอะไรคือหนึ่งเราต้องดูแลลูก เราต้องสร้างสัมพันธภาพ เราต้องเรียนรู้ว่าเด็กคนนี้นะคะเนาะหน้าตายังไงหิวนมยังไงฉี่อึอะไรยังไงนึกออกไหมคะ แล้วเราจะต้องแบบมาโฟกัสในเรื่องของการแบบปั๊มนมอีก และเราค่ะก็จะมีความที่เครียดเพราะเวลาที่เราปั๊มนมมาค่ะ ปริมาณน้ำนมเราค่ะ มันได้จึงเดียวนะคะเนาะแล้วเราก็จะแบบไปมองภาพคนที่เขาแบบปั๊มนมมาแล้วแปดเดือนเก้าเดือน แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าจิตตกทำไมนมฉันน้อยจังเลยทั้งๆที่โอ๊ยมันเป็นการที่นมมาน้อยๆมันเป็นอะไรที่เจอได้ในช่วงแรกหลังคลอดนึกออกไหมคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเลยไม่อยากจะให้คุณแม่ค่ะ จะต้องมาปั๊มนมเร็วหรือพยายามเคี่ยนตีตัวเองนะคะ โดยการที่แบบใช้เครื่องปั๊มนมให้เร็วหลังคลอด ถ้าลูกเราคลอดออกมาสุขภาพดีเราเน้นโฟกัสเอาลูกดูดนม อุ้มลูกเข้าเต้าให้เป็นเรียนรู้นะคะ ว่าหน้าตาแบบนี้ลูกหิวนมแบบนี้ได้เลยโอเคไหมคะ ดังนั้นคือเข้าใจพอยต์แล้วนะ ว่าเราอะสนับสนุนให้คุณแม่ทุกคนค่ะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แบบ happy joy ๆสบายๆไม่ต้องมาเคร่งเครียด ในการที่จะต้องมารีบปั๊มนมให้เร็วถ้าลูกสุขภาพแข็งแรงดีแต่สมมติว่าคลอดลูกมาลูกของคุณแม่เองค่ะ เป็นเด็กที่ป่วย หมายถึงว่าคลอดลูกมาปั๊บถูกแยกแม่แยกลูก ลูกจะต้องไปสังเกตอาการนะคะ อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู หรือว่า High Risk ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถที่จะเอาลูกมาดูดกระตุ้นน้ำนมของเราได้อะถ้าในกรณีแบบนี้มันด้วยเหตุสุดวิสัยนึกออกไหมคะ เราไม่สามารถเอาลูกมาดูดนมเราได้ เราถึงค่อยใช้เครื่องปั๊มนมนะคะเนาะเข้ามาช่วย ถ้าเรานะคะมีการที่ปั๊มนมเร็วภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังคลอด จากนั้นปั๊มนมให้ได้ทุก สาม ชั่วโมงทุก สาม ชั่วโมง ใน หนึ่ง วันปั๊มนมให้ได้ แปด ครั้งถึง สิบ ครั้งต่อวัน แล้วทำแบบนี้สม่ำเสมอตลอดตลอดตลอดต่อเนื่อง confirm ได้เลยว่าถ้าเราทำแบบนี้ ตั้งแต่วันแรกตลอดต่อเนื่องถ้าในกรณีที่เด็กป่วยนะคะเนาะแล้วเราค่ะทำแบบนี้นะคะเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบสี่ถึงสิบห้า วัน เราก็จะมีปริมาณน้ำนมนะคะเนาะที่เพียงพอให้ลูกของเรากินได้เหมือนกันกับคุณแม่ที่เป็นคุณแม่เอาลูกดูดเต้า ดังนั้นก็คือว่าบอกแล้วเนาะว่าเน้นเอาลูกเข้าเต้า แต่ทีเนี้ยค่ะทีนี้สิ่งที่เอ่ออีกอันนึงก็คือว่าแม่ทุกคนที่ให้นมลูกไม่จำเป็นต้องปั๊มนมทุกคน ปากลูกของคุณแม่ค่ะจะเป็นตัวที่ดูดกระตุ้นและทำให้แม่มีนมแม่ให้ลูกกินได้ยาวนานอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าในวันหนึ่งคุณแม่เองอยากจะทำสต็อกนมแม่เล็กๆ หรือว่าคุณแม่ค่ะจะต้องแบบกลับไปทำงาน กรณีนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาเครื่องปั๊มนมนะคะ มาเริ่มทำสต็อกนมแม่ได้